ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมพ์สอนหานกร กลุ่มแม่บ้านหนองปรือตำบลทับลาดอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วค่ะ เอ่อในกลุ่มแม่บ้านจะทำปลาส้มนะคะ ปลาส้มของกลุ่มแม่บ้านนะคะ จะใช้ปลาตะเพียนค่ะ ลักษณะเด่นของปลาตะเพียนปกติจะมีก้างเยอะค่ะ แต่ว่าที่นี่เราจะใช้วิธีการสลายก้างปลาตะเพียน โดยการใช้วิธีการบั้งทีๆค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่จะใช้ข้าวเหนียวในการ หมักค่ะ แล้วก็จะไม่ใช้สารกันบูดลักษณะเด่นก็สามารถซื้อได้ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านหนองปรือตำบลทับลาดอำเภอตาพระยาค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ อร่อยค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืมปกติเราส่งออนไลน์ไหม
เอ่อส่วนมากจะทำครั้งหนึ่งก็จะห้าสิบโลก็จะขายแค่ในพื้นที่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราจะขาดแคลนก็คือตัวปลาตะเพียนค่ะ เพราะเราจะสั่งของพระพงเป็นเฉพาะแหล่งเฉพาะค่ะ ไม่ได้สั่งทั่วไปค่ะ